ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณวันนี้บอกเลยว่าคุณโชคดีมากๆนะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานออกมาทำคลิปนอกสถานที่นะคะ ทุกคนบอกเลยว่า วิวสวยมากๆนะคะ ปกติจะเห็นมุมทำที่บ้านอย่างเดียวทุกคนอาจจะเบื่อนะคะ บอกเลยว่าทุกคนแวะชมคลิปนี้และเลือกไพ่หนึ่งใบดวงของคุณในวันนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ ก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและชมคลิปนี้นี่จะเป็นพลังงานเป็นดวงของคุณในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นที่จะชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วคอมเมนต์พิมพ์ว่ารับคำทำนายดีๆนี้ไว้ด้วยนะคะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่ไพ่ใบแรกนะคะ ทุกคน มาดูการพลังงานของไพ่ใบแรกอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ แตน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 ครับสิบถ้วยนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังรอคอยเกี่ยวเรื่องการงานข่าวดีเรื่องการงาน มีการสัมภาษณ์สอบแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องการงานสำเร็จ หรือรวมทั้งคุณลงทุนหรือทำธุรกิจสิ่งใดอยู่ บอกเลยว่าได้รับข่าวดีอย่างแน่นอน แล้ววันนี้นะคะสำหรับใครตกงานรองาน บอกเลยว่าได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะ ใครเลือกไพ่ใบแรกและเลือกไพ่ใบนี้นะคะ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ มาดูใบถัดไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองมาดูพลังงานของไพ่ใบที่สองกันว่าให้อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เริ่มใบที่สองพลังงานของไพ่บอกว่า หกเหรียญนะคะ วันนี้คุณตกลงเจรจาเรื่องการเงินหรือสิ่งใดเกี่ยวเรื่องการเงินยื่นเรื่องทำธุรกรรมสินเชื่อนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอน รวมถึงอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงิน หรือสิ่งใดวันนี้จะสำเร็จตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จ บอกเลยว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนี้ดวงดีและโชคดีมากๆนะคะ คุณจะได้รับพลังงานดีๆ ความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินในวันนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ โอเค ไปใบถัดไปสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ พลังงานของไพ่ใบที่สามอยากบอกอะไรกับคุณนะ ใบที่สามว้าว ขึ้นไพ่แปดเหรียญนะคะ คุณวางแผนรอคอยอะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องการเงินวันนี้บอกเลยว่าคุณได้หยิบจับเงินก้อนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอย่างแน่นอนสำหรับใครยื่นเรื่องทำธุรกรรมเกี่ยวเรื่องสินเชื่อแบงก์ธนาคารสำเร็จได้รับข่าวดีในวันนี้ ใครลงทุนทำธุรกิจดีลงานงานก้อนใหญ่บอกเลยว่าสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ บอกเลยวันนี้ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำสิ่งใดคุณจะเห็นเงินและจะได้รับเงินก้อนใหญ่รวมถึงการเงินจะมาจากการงานการลงทุนและธุรกิจของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครเลือกไพ่ใบที่สามพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีและดีใจมากๆที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้โชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ